มันจะติดกัน
อ๋อต้องหมาดๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับตัวนี้มันหมาดแล้วก็พอแต่งตัวนี้เสร็จปุ๊บใส่หูอะไรเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยมากดตัวนี้แล้วก็ แกะจากตัวนี้มาคือมาติดนี้เลย
เป็นดินชนิดเดียวกันไหมครับ
ดินชนิดเดียวกัน
อ๋อ
แล้วตัวนี้จะเคลือบด้วย ผมไปนั่นดูแล้วเคลือบด้วยฮีมาไทต์จะ
โอ้เฮมาไทต์ก็คือแร่เหล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับมัน
อืม
แร่แดง
จะเข้ากับยุคสมัยมันพอดี
อืม
ตัวฮีมาไทต์นี้มัน นี่ผมเจอโดยบังเอิญ
ไปเจอที่ไหนอาจารย์
มัน ไม่หมายถึงว่าโดยบังเอิญโดยการนำมาใช้เพราะว่าฮีมาไทต์พอเผา1,200แล้วมันจะหลอม เนี่ยมันจะเป็น body ไม่ได้
ใช่เดียวอาจารย์คือมันเป็นแร่เหล็กแต่มันต้องละลาย
ใช่ ใช่
อืม
มันจะเป็น body ไม่ได้แต่ว่าพอเป็นเคลือบโดยเอา body ที่ตัวแข็งแล้วเอาตัวมันมาเคลือบมันจะ feel มันจะออก
สีมันออก
นะครับมันจะออกแบบนี้
สีออกเข้มๆใช่ไหม
ครับแล้วก็มันก็จะมันวาวด้วยแต่นี่คือ
อืม
ที่มันวาวแน่ใช่มันเป็นโลหะ
ครับก็เลย
ใช่ไหมอาจารย์
ผมว่าน่าจะเหมาะกับการเคลือบข้างในครับเคลือบเฉพาะข้าง
มันเป็นโลหะครับ
อืม
ในข้างนอกแล้วก็ให้มันแห้ง
เพราะเฮมาไทต์ถ้าเจออุณหภูมิ1,200นี่ละลายแน่นอน
ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาติดตามให้กำลังใจท่านอาจารย์นพดลว่าได้ทำถ้วยกาแฟที่เป็นรูปฟอสซิลจระเข้เนี่ยอาจารย์ได้ทำอย่างนี้ครับเริ่มต้นจากบล็อกอันนี้ ซึ่งผมดูแล้วต้องใช้ฝีมือพอสมควร
ต้องปั้นก่อนไหม
ใช่ใช่ปั้นเป็นอย่างนี้ก่อน
อาจารย์ทำยังไงครับ
ให้ลูกศิษย์ปั้นต้นแบบตัวนี้ขึ้นมา แต่ปั้นด้วยดินน้ำมันนะครับแล้วก็เอาแล้วก็มาหล่อพิมพ์ตัวนี้หล่อพิมพ์ก่อนหล่อพิมพ์ตรงนี้แล้วก็เอาดินน้ำมันออกแล้วค่อยเอาดินตัวนี้มากดในเนี้ยมันถึง
มากด อ๋อครับ
อืม
จะได้ไอ้เป็นตัวนี้ออกมา
อืม
คราวนี้ผมเห็นมีแม้กระทั่งลายเกล็ดของมันเนี่ยทำยังไงครับมันไม่ใช่ง่ายนะอาจารย์
ตัวนี้ ใช่ครับ ลูกศิษย์บอกว่าเวลาปั้นใช้แว่นขยายเลยครับ
โอ้ถึงมีเกล็ด
โอ้
ผมก็เอารูปที่อาจารย์วรวิทย์
ครับ
ส่งให้ดูให้
อืม
มีเกล็ดด้วยนะ
ลูกศิษย์ ครับ
คราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้บล็อกอันนี้แล้วก็สามารถผลิต เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็จนกว่ามันจะสึกน่าจะใช้ได้นานครับ
ทีนี้คำถามต่อไปก็คือพออาจารย์มีสมมติอันนี้เป็นแก้วนะฮะ จะเอาตัวนี้เนี่ยไปปะใส่นี่ทำยังไงครับอาจารย์
ใช่ คือแก้วเนี่ยเราต้องปั้นเสร็จให้มันหมาดยังไม่แห้งนะครับหมายถึงว่าเราแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่มันยังหมาดอยู่
ครับ
ยังมีความชื้นอยู่ เสร็จแล้วเราก็มากดพิมพ์ตรงนี้แล้วก็ถอดพิมพ์ตรงนี้ถอดออกมาปุ๊บแล้วก็เอามาติดแนบใส่แก้วมันก็จะโค้งไปตามผิวแก้วเลย
แสดงว่าพิมพ์ตัวนี้ยังหมาดๆอยู่ไม่ได้แห้ง
ใช่ดินตัวนี้คือกดปุ๊บแล้วก็ค่อยๆแกะออกมา มันก็จะพอดีกับ ตัวใบนะใบนี้มันก็ยังไม่แห้งมันก็จะติด วิธีติดเราใช้ น้ำสลิปน้ำสลิปก็คือเป็นน้ำโคลนของดินทั้งสองตัวนี่แหละเอามาทามันก็จะเป็นตัวเชื่อม ตัวนี้ก็จะติดอยู่ในส่วนสามใบเนี่ยผมลองพื้นผิวลอง texture มันว่า ให้มันออก feeling แบบ เหมือนหินเหมือนอะไรที่มันแตกๆ
เหมือนสมัยก่อนคราวนี้ตะกี้เห็นอาจารย์พูดคำว่าเฮมาไตที่ว่า
ครับ
จะเอาเฮมาไตเข้ามาเกี่ยวข้องอาจารย์ช่วยอธิบายเลยครับว่ามันคืออะไรครับ
คือด้วยคุณสมบัติดินที่ผมนำมาใช้ในภูพานพอตเตอรี่นี่เนาะส่วนมาก ทั้งหมดเลยมันเป็นดินที่กำเนิดขึ้นในยุคครีเทเชียส
อ๋อครีเทเชียสก็ยุคเดียวกันนี่เลยครับ
ใช่ แล้วทีนี้มันมีตัวเฮมาไทต์เนี่ยคือมันเป็นเขาเรียกเหล็กแดงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เหล็กแดงแล้วมัน
ครับ
พอมันโดนไฟอุณหภูมิ1,200เนี่ยมันจะเริ่มละลาย พอมันเริ่มละลายหลอมละลายแล้วมันจะเป็นมันวาว มันจะเป็นเหมือนเคลือบทางเซรามิกทั่วๆไป
ครับครับ ครับ
ทีนี้ผมก็เลยจะเอาตัวเนี้ยมาใช้ในการเคลือบผิวภาชนะข้างในที่มันจะเหมาะสำหรับการใส่อาหาร
จริงๆเฮมาไทต์ก็คือโลหะนั่นเอง
ครับ
นั่นแหละใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แต่พอเราเอามาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็กลายสภาพเป็นเหมือนอะไรเคลือบสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆว่า
ใช่ครับ
สารต้นกำหนดเดิมเนี่ยก็คือเหล็ก
ครับ
แล้วที่มันออกสีก็คือเป็นสนิมของมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสีสนิมของมัน
คราวนี้ตะกี้นี้ท่านอาจารย์นพดลเอ่ยมาคำหนึ่งคำว่าครีเทเชียสเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้ครับว่า ยุคต่างๆของโลกไปเนี่ยเขาแบ่งเป็นมหายุคเช่นยุคแรกๆก็คือยุคเขาเรียกว่าอะไรพรีแคมเบรียนนะซึ่งตอนนั้นรู้สึกยังไอ้แคมเบรียนนี่ยังไม่มีพวกสัตว์พวกนี้
ครับ
อาจจะเป็นพวกสาหร่ายตัวเล็กๆพวกเซลล์เดี่ยวพอมาถึงยุคเมโสโซอิก
ครับ
ก็คือประมาณ200กว่าล้านปีจนถึง65ล้านปี
ครับ
ยุคเมโสโซอิกเนี่ยเป็นยุคที่มีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่เรียกว่าไดโนเสาร์ในยุคเมโสโซอิกเนี่ยเขาแบ่งเป็น
ครับ
section เล็กๆอันแรกเลยก็คือไทรแอสซิกซึ่งจะมีไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำมั่งเป็นคลานมั่ง
ครับ อ่า
จากนั้นเนี่ยก็มาเป็นยุคจูราสสิกคราวนี้ยุคจูราสสิกเนี่ยไดโนเสาร์ก็ ขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นมาอะไร
พวกกินเนื้อเยอะๆหรือเปล่าครับ
พอพวกกินเนื้อเยอะๆเช่นประเภท มีทั้งกินเนื้อกินพืชนะแต่พอมาถึงยุคครีเทเชียสเนี่ยไดโนเสาร์จะดุร้ายที่สุด
ครับ โอ
เป็นยุคของไทแรโนซอรัส
้ ครับ
เป็นยุคของพวกโซรัสทั้งหลาย
ครับ
ที่ในภาพยนตร์แต่ว่าทำไมภาพยนตร์จึงเรียกว่าจูราสสิกเพราะว่าชื่อจูราสสิกเนี่ยมันฟังดูแล้วมันเซ็กซี่
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าอะไรครีเทเชียสเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นถ้อยคำที่ไม่ตื่นเต้นแต่งานทั้งหมดเนี่ยครับทั้งครีเทเชียสจูราสสิกและไทรแอสสิกมันรวมอยู่ในเมโสโซอิกฉะนั้นดินของอาจารย์เนี่ยถ้าพูดรวมๆก็คือ
ครับ มันเกิดขึ้นในยุคนั้น
มาจากยุคเมโสโซอิกครับ
ครับ
อืมแล้วชิ้นที่อาจารย์ได้ส่งรูปให้ดูไอ้ของจริงอาจารย์เอา
ยังไม่ได้ทำคือรูปที่เมื่อเช้าที่ผมถ่ายให้อาจารย์ดูจะเป็นชิ้นนี้
เออเออเออ
แล้วเมื่อเช้าผมกดเนี่ยมันยังโค้งได้
อ๋อ
มันยังโค้งได้ผมก็เลยโค้ง
โอ้ตอนนี้มันแห้งแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมโค้งแปะให้อาจารย์ดูก็อารมณ์มันจะประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับ
อืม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 
ครับครับ
ครับก็เลย มันติดไม่ได้เพราะตัวนี้มันแห้งแล้วแต่ผมโค้งให้อาจารย์ดูว่า
ครับครับ
ครับครับ
ใบจริงมันก็จะอารมณ์ก็จะประมาณนี้ก็จะโค้งไปครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นหูเวลา เราจับจิบปุ๊บจระเข้จะอยู่ข้างนอก เวลาคนสมมติว่าเราจิบปุ๊บคนที่อยู่ข้างๆเราจะเห็นจระเข้
จะเห็นจระเข้ครับ
มีชื่อลงจระเข้ลงด้วยไหมครับใน
มีครับชื่อจระเข้นี่ผม
ก็คือจะ
จะเป็นตาปั๊มให้เขาทำตาปั๊มผมก็จะมาปั๊มลงข้างล่างผมอาจจะเป็นแถบดินขึ้นมาแล้วก็ปั๊มลงไป เป็นชื่อที่อาจารย์ส่งให้มาใช่ว่า
อ๋อ วารโนโซคัสโกนคอนเอนซิส
ไอ
ครับ
130 million year old อะไร
อ่
ครับครับ
ครับตัวนั้นนะครับ
า
งั้นถ้าดูในแง่ของศิลปะซึ่งท่านอาจารย์นพดลก็อธิบายไปแล้วนะ
แล้ว ครับ
คราวนี้ดูในแง่ของ story ว่า ทั้งดิน ทั้งลูกจระเข้เนี่ย ฟอสซิลจริงๆของเขาเนี่ยกับดินอันเนี้ยมาจากยุคเมโสโซอิกด้วยกัน งั้นอาจารย์นพดลก็เลยจะทำให้มีรูปลักษณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปขุดมา อายุนี่เป็นล้านปีแต่จริงๆล้านปีจริงๆนะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ล้านปีร้อยกว่าล้านปี
ร้อยสามสิบ
ครับ
แล้วก็พยายามทำดีไซน์เนี่ยคือไม่ใช่เรียบนะ
ครับ
crack เหมือนกับเราไปเจอแหล่งหินที่มีฟอสซิลเนี่ย
ใช่ใช่นะ
มันจะมีดินแตกๆระแหงเป็นรอยหินซึ่งตรง
ครับ
อืม
นี้เนี่ย เราจะมีการสื่อสองอย่างครับอยู่ในแก้วนี้อันที่หนึ่งคือ
อืม
Story Behind ที่ย้อนยุคไปถึงเรื่องไดโนเสาร์ครองโลกอยู่แล้วก็จังหวัดสกลนครเนี่ยเราได้ค้นพบฟอสซิลของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ที่เรียกว่าจระเข้แคระ
อืม
วารโนซูชัสสกลนครเนนซิสอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยเราต้องการจะให้สื่อถึงการดื่มกาแฟคือการดื่มกาแฟเนี่ยกาแฟไม่ใช่อาหารที่จำเป็นของชีวิตถูกไหมครับ
ครับ ครับ
กาแฟนั้นเป็นลักษณะเหมือน aesthetic value ก็คือดื่มเพื่อความพึงพอใจ
เพื่อสุนทรียะ
ดื่มเพื่อความสุนทรียะ
อืม
ฉะนั้น การจะทำอะไรกับสุนทรียะเนี่ยมันก็ต้องมี story
ครับ
แต่ถ้าผมเอาคือกาแฟเนี่ยท่านสังเกตได้เลยครับเครื่องดื่มทุกชนิด ต่อให้เครื่องดื่มชนิดนั้นเนี่ยเลิศประการใดก็ตามถ้าไปใส่ภาชนะอะไรที่มัน ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยดีไม่ดีคนเขาไม่ยอมดื่ม
ครับ
นะขณะเดียวกันนะถ้าเอาเครื่องดื่มที่ไม่ค่อยได้เรื่องเลยแต่ภาชนะมันดีเหลือเกินเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ดูดี
อืม
ฉะนั้นเรื่องของสุนทรียะเนี่ยจึงเป็นความจำเป็นนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องผลิต ถ้วยนี้ขึ้นมาแล้วประการที่3กับแถมก็คือต่อไปนี้ถ้าเรามีแขกผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมืองมา เราต้องการจะให้ของขวัญท่านเนี่ย ของขวัญนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนที่มีสตอรี่ของเราแต่ถ้าสมมุติผมเอาผ้าผืนหนึ่งไปให้เขาเนี่ยเขาไปอุดรเขาก็มีผ้าผืนเดียวกัน
ครับ
ไปศรีสะเกษเขาบอกว่าคือบอกไม่ถูกเลยว่าผ้าผืนเนี้ยมาจากจังหวัดไหนแต่ถ้าเป็นของ
ครับ
วารโนซูชัสสกลนครเนนซิส จังหวัดอื่นไม่มีครับ
ครับ
มี only สกลนคร only
ในโลก
นี่ ก็ในโลกเลยครับอย่าว่าแต่จังหวัดอื่นเลยนะเพราะว่า
ครับ
ฟอสซิลนี้พบที่สกลนครเท่านั้น นี่คือเจตนารมณ์ที่ต้องมาขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์นพดลต้องขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับอาจารย์ที่ได้อนุเคราะห์พวกเราครับสกลนคร
ครับผม ครับ สกลนคร
ได้เห็น
ได้เห็น
และสมปรารถนา
และ สมปรารถนา
ชมรม
ชมรม
อารยธรรมสกลนครยินดีต้อนรับครับ
อารยธรรมสกลนคร ยินดีต้อนรับ